สวัสดีทุกคน อันนี้นะคะก็วันนี้ก็อยู่ใน map เอ่อ map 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 ผีอะไรไม่รู้นะคะ อาจจะเป็นผีบ้าก็ได้ เราเหมือนตอนที่เรายังไม่ได้อัดคลิปอะเราเหมือนแต่งเหมือนผีมากเลยเราก็นึกว่าผีตัวใหม่ อ๋อ มันไม่ใช่ผีตัวใหม่นะ เนี่ยทุกคนไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวนี้เนี่ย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 ไอตัวดำๆเนี่ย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  นี่เดี๋ยวเราวงกลมให้ดูนะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยที่เราวงกลมเนี่ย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 ตัวนี้แหละมันผีมากเลย อ่ะเดี๋ยวเราจะวงกลมให้ดูตัวนี้เลยตัวนี้เลยมันผีที่สุด มันแต่งมันผีมากเลยแล้วก็มาในเซิร์ฟนี้ แล้วมันเป็นเกมแล้วมันเป็นเกมผีอะ แล้วก็คิดว่ามันเป็นผีจริงด้วย เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอตัวที่มันจะเดินกระโดดโดดใส่หัว เฮ้ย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 เมื่อกี้มันเห็นนะ เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนเห็นมันขึ้นมา มันอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะ มีคนสองคนไปแอบอยู่ตรงนี้นะนี่นี่นี่ นี่เห็นไหมใครไม่เห็นคอมเมนต์มา โอ้ยตัวนี้นี่เนี่ยหน้ามันเหมือนผีมากเลยตัวเนี้ยเนี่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 ย โอ้จะกลางคืนละ เราซื้อของก่อนดีไหม เมียวเมียวเมียว คนเราก็จะมาลุมกัน
ไหนอ่ะ
ไอคนที่ลงไปอะ
ให้ฟังดูด้วย
ตายแน่ ไอคนที่
เดี๋ยวมาเดี๋ยว
ลงไปอะตายแน่ป้องไปดูคอมไป ไปดูคอมไป ป้องไปดูคอม มันน่ากลัวป้องอะไปดูคอมไป
ไม่
ป้อง ตีนะ ตีนะ ไปเลย เดี๋ยวเราถ้ามี ถ้าพ่อแม่เราใช้อะไรเดี๋ยวเรา เออก็ขอกรุณา stop คลิปก่อนนะ แต่ทุกคนช่วยดูด้วยว่าผีมา jump scare เราไหม โอเคไหมทุกคน ผีจะมา jump scare เราไหมคือเราต้องไป ไม่ยัง มันมีผีสองตัวด้วยกัน เราจะไป
น้องอ่ะ
ไม่เห็นเหรอ เดี๋ยวเราจะไปส่องเพื่อนแล้วกัน คนเริ่มน้อยแล้ว เหมือนรู้สึกแปลกๆ นั่นไงมันต้องขึ้นมา มันขึ้นมาไหม มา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  มันไม่มา อ๋อมันไม่ได้มาทุกคน อ๋อง อ๋อง ใครชื่ออ๋อง เฮ้ย ไม่ได้ อ๋อง อ๋อง อ๋องอยู่ไหน อ๋อง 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 อ๋องอยู่ไหน อ๋อง เออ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 แบตเราเหลือยี่สิบ ขออภัยนะคะ อะไร จะลงไปทำไม แก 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 โอเค โอเค ไม่ต้องมา แกนี่มัน ใจร้ายเหลือเกิน แกเป็นผีประเภทไหนเนี่ย แกเป็นผีประเภทไหน เมื่อกี้เราโดน jump scare ส่วนมากจะอยู่ข้างบนกัน หรืออยู่ตรงเนี้ย แต่ส่วนมากจะอยู่ข้างบนนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นมาใช่ไหม โอเค เราว่าเราขึ้นไปดีกว่า เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่อง แต่ตอนที่เรามาอยู่ตรงเนี้ย เราเหมือนโดน เราเหมือนมัน ผีเหมือนมันอยู่ใกล้ๆอ่ะ โอ้ ตอนนี้เราก็มีนะ แต่ว่าหายไปไหนเราไม่รู้ เราต้องดูก่อน นี่ไง อยู่นี่ไง ติดตั้งเลย แต่ว่า ปิดแล้ว บางคนเป็นลม มันคือชื่อเกมผีอะไรไม่รู้อะ แต่เราไม่รู้ว่าผีมันชื่ออะไร มันแปลกๆอ่ะทุกคน มันแปลกๆ มันจะมาปะ มันจะมาไหมทุกคน ทุกคนคิดว่ามันจะมาไหม มาไหมทุกคน มาแน่นะ เราจะลอง บางคนบันไดมีให้ลงไม่ลงกระโดดลงไปนู่นโดนผีกิน เผื่อลงไปตรงที่ผีมันอยู่อะ เอาแล้วเพื่อนไปไหน ไม่อยู่นี่ ทำไมบางคนต้องไปอยู่ตรงนั้น บางคนไม่อยู่ข้างบนสุด แต่เราแค่อยากจะท้าไง อันนี้ก็จะเช้าแล้ว เกมนี้มันก็สนุกดีนะเราเคยเล่นแล้ว แต่ตอนนั้นเรากลัวไง กลัวกับตอนนี้ทุกคน ตอนนั้นเรากลัวแต่ตอนนี้ เราควรล่อให้ผีมาไหม หรือว่าผีมา เราว่าผีน่าจะไม่มานะ แต่ลงไปข้างล่างกันหมด ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ บางคนมีบันไดให้ลงไม่ลงไปลงตรงนู่น กระโดดลงไปเลย เอ้ย ไหม ไม่นะ ไม่น่าเชื่อว่าฉันจะโดน ทำไมฉันต้องเป็นผู้โชคร้าย มาก็ไม่บอกกันเลยมาก็ไม่บอกกันเลย มันจะขึ้นมาเหรอ มาก็ไม่บอกกันเลยนะ มันจะตรงบันไดเหรอทำไมเพื่อนลงไป ไม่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  ลืมกระ ขึ้นมานะ เดี๋ยวเราจะลองมาตรงนี้ก่อน อันนี้คือตกโอ้เขาลงไปแล้ว เดี๋ยวมาดูขึ้นมาบ้างสิ เออมันจะขึ้นไปไหมเนี่ยผีแบบ เราซูมไม่ได้หรอ ก็ได้ เข้ามาพี่เข้ามา ไปแล้วพี่เข้ามาแล้ว เฮ้ย ผีที่ไหนมันจะขึ้นมาได้ มันไปแล้วใช่ไหม มันไปแล้วใช่ไหม โอเคมันไปแล้ว เราว่าเราไปอยู่บนต้นไม้ดีกว่า บนต้นไม้ไปอยู่ได้นะ ชื่อไปอยู่บนต้นไม้ เดี๋ยวเราจะไปอยู่บนต้นไม้ ตรงเนี้ยไม่โดนแน่เลย แต่ขออย่าโดดลงไปเถอะ เราลงลงดีกว่า เรากลัวผีมา บางคนลงไปอยู่ตรงนั้น เราคนลง เฮ้ยเสียง เหมือนได้ยินเสียงอะ ทำไมคนนี้ชนะล่ะ โอ้โห เพื่อนเราก็บอกว่า ถ้าไปอยู่ตรง ใต้บันได จะโดนตออกอนะเพื่อนเราบอกเงี้ย เพื่อนบังคับ ตออุยอจัง ตุยบ่อยมาก เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีเลยค่ะ แล้วผีขึ้นมาเหรอจ๊ะ ผีจ้าอย่าขึ้นมาบ่อย เดี๋ยวจะตบหัวเลยถ้าขึ้นมาบ่อย ให้แต่คนรวมกันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มึงมาเหรอ ว่ายังไง อุ๊ย เพื่อนจุ๊บเรา ทำไมอ่ะ เราจะลองดูไอคอนที่มันอยู่ข้างบนเนี้ยแหละ เกือบเกือบเกือบ เฮ้ย มาได้ไง มันขึ้นบันไดมาเหรอ เหรอ ต้นมา เรากลัว อยากให้มันมาอีกแล้ววะ แล้วทำไมมันอยู่ ที่นั้นได้ มาก มันยอม ใครบ้าอยู่ตรงริมห้องวะ เฮ้ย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 อย่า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  ผีหลอก ผีหลอกวิญญาณหลอนนะแม่ ผีหลอกวิญญาณหลอนนะ นี่เราต้องไปอยู่บนต้นไม้ เราจะไปอยู่บนต้นไม้นะ ไปตรงนี้ดีกว่า ปุ๊บ ชึบ อยู่นะ นะวันนี้ขอตัวลาไปก่อน